ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ກັບນ້ອງແຫຼມື້ນີ້ ທາງນ້ອງແຫຼກໍຢູ່ທີ່ບ້ານທາດອີງຮັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍມາເລາະເບິ່ງບຸນ ກະຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດມື້ມັນແທ້ດອກ ກະມາເລາະເບິ່ງຊື່ໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະໄປເບິ່ງກັນເລີຍວ່າທາງໃນມັນຊິເປັນແນວໃດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແບບມາມື້ນີ້ກະມາເລາະກັນແບບມາກັບເພິ່ນລາຕີສອງຄົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍກະຊິມາຫາເພິ່ນລາຕີເພິ່ນກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະຍັງບໍ່ໄດ້ທັນພາກັນໄປຊ້ຳ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດັກໆ. ພາກັນກິນກະແລັມອີກ ໜາວແບບນີ້ກໍໄດ້. ຮະ?
ເຈົ້າບໍ່ຝາກຊື້
ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍຊິພາກັນເຂົ້າໄປວັດ ເພາະວ່າຈັກເພິ່ນແຫ່ອີ່ຫຍັງບໍ່ຮູ້ ຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ພາກັນເຂົ້າໄປເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊື້ດອກໄມ້ທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ໃນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຽງດັງແຮງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ.
ຜູ້ທີ່ຢູ່ໃກ້ໆ ສຸດໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ. ຄົນກະຫຼາຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນບຸນ ແຕ່ວ່າທັນໄດ້ຮອດມື້ແທ້.
ເພິ່ນວ່າເນາະ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນນັ້ນຊຸມແຈ້ງເສື້ອເຜົ່າພໍ່ແມ່ເຖົ້າສູນແລ້ວກໍແມ່ນເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ຍັງຕັ້ງແຕ່ລູກເຕົ້າທີ່ສືບຕໍ່ວົງຕະກຸນເນາະ ເຖິງໄທລຸ້ນກໍຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນວ່າດົນນັ້ນນຳຊຸມແຈ້ງເສື້ອເຜົ່າແລ້ວເນາະ ດົນນັ້ນແລ້ວເນາະ ດົນນັ້ນນຳຊຸມແຈ້ງກະເປັນງາ ເພິ່ນວ່າໄມ້ໃຫຍ່ລົ້ນທົນເທົ່າສາບສູນ ວ່າຊັ້ນເດ້ເນາະ. ດຽວນີ້ພົ້ນຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານຫຼັງໃຫຍ່ມາແລ້ວເນາະ ໄມ້ບໍ່ລົ້ມມີແທ້ຕັ້ງແຕ່ດິນ ວ່າຊັ້ນເດ້ເນາະ. ສະໄໝໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ລາວຊອກຫາດິນເຮັດເຮືອນກໍບໍ່ມີ เพราะว่า
คนหลายๆ
เพิ่นเอาดินอิฐดินบล็อกเฮ็ดเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานข้าวก็เป็นข้าวเล็กบ่ทันซอกข้าวใหม่ก็บ่มี ส่วนผู้ลุงที่เกี่ยวหญ้าก็บ่มีบ่อนเกี่ยวเนาะเพราะว่าหญ้าก็บ่มีเพิ่นให้สวนเบิดแต่พี่น้องเอ้ยนะอยู่ทางบ้านเฮาบ่มีฮอดป่าหญ้าคานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ โดยจูด เทียนธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เว้าผิดซ้ำว่าจูดธูปก็ว่าจุดเทียน <laughs> ไป
น้องเยาวชนที่มาจากทางเหนือทางใต้ทางไกลทางใกล้เรียกว่าเดินทางข้ามประเทศบางคนก็กลับจากประเทศอเมริกาเนาะ
เปลี่ยนกันก็ได้ไป
บางคนก็มาจากประเทศไทย
จะต้องให้นี่
จาก พอก็คือไปได้ไปบุญพระธาตุเมืองไทยว่าบุญประจำปีได้มาร่วมบุญให้ว่าสร้างศาลาโรงเรียนในแรกอาคารโรงเรียนเนาะ เออ ก็สามารถเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังได้เห็นบ่ เฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดในลูกในหลาน อยากอยากแม่ก็มาร่วมนำกันได้ผู้ใดอยากบวชก็บวชได้
เจ้าอันนี้ก็มีแม่ออกเนาะ แล้วก็มีแม่ย่าทุ่มบ้านเป้าผาเมืองไชยภูทองเป็นมีปัจจัย20,000 กีบ แล้วก็แม่ ย่าคำบ้านห้วย20,000 กีบ แม่ย่าลำพรเนาะ บ้านละห้าโคกมีปัจจัย20,000 กีบทางคณะกรรมการเป็นไปแล้วเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณนะจ้า
เอาไป
ต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัว นางเล่เอาได้เนาะ
ฮะ
ไปทางพุ่นมาเลยปะ
มาจากบ้านสกไซเมือง
จับดู
ลมมาขวามมาเลย
สองคอน พุทธโมทนาให้ปัจจัยด้วยโย50,000
ลมปิว
กีบนะครับแต่นี้พี่น้องเด้อ
คนหลายแฮงพ่อแม่พี่น้อง
ต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัว นางคำจาก นางปัจจาเนาะ
ลูบของปะ ลูบของปะ
มาจากป่าดงคำไหลพี่น้องชาวพันกีบต่อมาอีกก็มีนาง
ส่วนเพิ่นละตีไปลูบของกันก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ลุงศักดิ์เนาะ ครอบครัวของท้าวนางลุงศักดิ์ มาจากบ้าน มาจากปากซองเนาะชาวพันกีบนาง แม่เอ๋เนาะมาจากบ้านปากซอง100,000 กีบนะครับจะเด้อเนาะ จะสั่งขอขอบขอบใจพี่น้อง
แม่นหลายแฮง มือแทงตึกหลายกว่านี้อีก
แม่นคนหลายพี่น้องเอ้ย
จนชิงกันไป
บานี้ก็กิจการและคือคนมาบริจาคก็ยังมี นางนำพึ่งเนาะมาจากนาเค็งโมทนา20,000 กีบนาง ทิพย์สมัยนาเค็ง20,000 กีบนางจรสุดาเนาะนางจันสุดาด้านนาเค็ง20,000 กีบท้าวพระวิชัดเนาะ ดาราพันนบงเนาะมาจากบ้านโพนสะอาด มีปัจจัย
อันนี้ก็มีข้าวจอยบ้านน้อง บ้านน้องเหินมัน บ้านน้องเหินเนาะข้าวปัดแล้วก็มีแม่ย่าวาสนาเนาะชัยภูมิ30,000 กีบนะครับเด้อเนาะขอบใจนะเพิ่นหลายๆขอบคุณ50,000 กีบเนาะ ขอขอบใจนะเพิ่นหลายๆเด้อขอบคุณขอบคุณนำเจ้าศรัทธาเนาะบุญคำนำสู้ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนเด้อเด้อ
ตอนนี้จากต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของท้าวสมสนุกนอศรีวิไส มาจากบ้านชัยภูมิโมทนา100,000 กีบต่อมาก็มีครอบครัวท้าว แม่เฒ่าสมสุขครอบครัวของท้าวสมสุขศรีวิไสเนาะ มาจากบ้านชัยภูมิโมทนา100,000 กีบต่อมาอีกก็มีท้าวกินเนาะ มาจากบ้านคำตือเนาะเมือง คงสิโดนโมทนาให้ปัจจัย10,000 กีบก็ได้รับแล้วเนาะ สาธุอนุโมทนาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสเนาะ
เพื่อสิลุกได้
แต่ต่อมาอีกนี่ก็ยังมีครอบครัวของพ่อพิการเนาะ
ป้าบัดนี้ ย่างออกนอกเนาะพี่น้องเอ้ย
มาจากเป็น
จับก่อน
พ่อพิการ
ย่างออกไปนอกจับก่อน
จอมมานี่มาจากบ้านแก้งกอกเหนือเราโมทนาให้ปัจจัย 100,000 กีบว่าต่อมาอีกก็เป็น
ไปทางนี้เลย
น้องๆเพิ่นก็มาหาทางน้องแหล่อีก
แม่ครอบครัวของแม่ย้อยเนาะ บ้านครอบครัวของแม่สีสมัยเนาะพูดศักดิ์ศรี
สิพากันออกไปหล่ออยู่นอกก่อนพ่อแม่พี่น้อง
นาบ้านของเพื่อนบ้านดงลำดวน100,000 กีบพ่อออกหินเนาะ แม่ออกเตี้ยบ้านทุ่งม่วงเนาะแล้วก็กับที่จะไปตัก100,000 กีบ แต่ไม่ก็ยังมีครอบครัวของนางคืนมาจากบ้านโรงเรียนหาที่คนกีบแม่เฒ่า ดาวิสายว่า โมทนาหาที่คนกีบครอบครัวนางจับมาจากบ้านโพนสวรรค์ 100,000 กีบ
อันนี้จะเป็น วงดนตรีหนุ่มผู้ไทยพ่อแม่พี่น้อง
หลักต่อมาอีกนี่ก็ยังมีครอบครัวของ ครอบครัวของน้องนางเนาะ9,000 กีบก็หับโลก ต่อมาก็มีครอบครัวของ ท้าววงสลายเนาะ บ้านของคนเป็นบ้านโรงเรียน100,000 กีบนะครับเป็นพี่น้องเด้อ
ไปบัดนี้
ไป
ย่างออกไปนอกพี่น้อง
ครัวเทศที่กองทองบริจาค 50,000 กีบแล้วก็มีครอบครัวสมพรเนาะ
ชุเพิ่นก็เลาะแต่เพิ่นคือกัน
ขายเสื้อพี่น้องเสื้อผ้าเนาะจะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเพิ่นขายถือ
มื้อใด แม่น
มื้อสุดท้ายกับวันที่27พี่น้อง
บ่แม่น28บ่
โอ้โห
กะคนนักร้องที่หยุดวงหนุ่มผู้ไทยนี่ก็ทันได้มา ยังบ่ได้ฮอดมื้อแท้พ่อแม่พี่น้อง แบบร้านขายเครื่องอิหยังก็ยังบ่ได้มาแบบเต็มอิหยังเลย
โอวาทเนาะพร้อมด้วยครอบครัวมาจากบ้านสองไฟเนาะ 30,000 กีบแล้วก็มีแม่ย่าพูด บ้านไปนะ บ้านโค้งบริจาค
เพิ่นละตีเพิ่นก็ย่างไวขนาด กะวิดเพลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้นี้แบบเขาเจ้าเปิดเพลงแล้วยัน ติดลิขสิทธิ์ก็เลยสต็อปไว้ก่อนเนาะ คนก็หลายหลาย เพิ่นละตีไปใส่แล้วบัด เอาไปใส่เลย มาพี่แล้วเพิ่นก็ได้ ฮะ
เขาไปในแล้วจ้ะพี่น้อง
เขา
ไปนอนหลินนางหลินในหางเพื่อสิอุ่นดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของตำเขา โบราณโบราณบ่เพิ่นว่า
มึงตำข่าววะ ลองตำดูเลย
เพิ่นก็เฮ็ด ปีเนาะงานประจำปี คักเนาะ เข่าก็เต็มเลยพี่น้องป้า
เข่ากองจนพูนเลย เฮ้ย บ่อนน่ะก็สิมีนักฮ้องบ่เลยเนาะใด
แม่นแต่ว่ายังบ่ฮอด มื้ออื่นพู้นแหละสิประกวดฮ้องเพลง
ก็สิมีลำหลอกลำเรื่องแม่นละวะ
แม่นมีทุกปีเลยปะมาพี่บัดนี้
ไป เอาละหน่อยมันเจ้าเอาน้องไว้ เฮ้ย ข้อยอยากเบิ่งเคสโทรศัพท์ ไปเลยจังเบิ่งก็ได้ปะ โดยพ่อแม่พี่น้องเลาะมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องโดยกะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อ แล้วก็คอยรับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีน้องลิน โดยสบายดีน้องละน้อย
สวัสดี
เป็นหยังเลยนี่นะ โดยสบายดีอ่ะ
แว่นตาทั้งร้านราคาเดียว
โดย
ไม่ว่าจะเป็น